แอฟร่วมงานแต่งจั๊กจั่นไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ดูสวยสง่าไปซะหมดจริงๆแล้วค่ะสำหรับแอฟทักษอรซึ่งถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าแอฟนั้นเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยอ่อนหวานพูดจาไพเราะมากๆไม่เคยพูดคำหยาบเลยทุกวันนี้มีผลงานออกมาให้แฟนคลับติดตามกันอย่างไม่ขาดสายไม่ว่าจะเป็นงานละครงานพิธีกรงานอีเวนต์บอกเลยค่ะว่าปังมากๆแถมยังทำหน้าที่ของคนเป็นแม่ได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยโดยแอฟกับลูกสาวคนสวยอย่างน้องปีใหม่นั้นบอกเลยค่ะว่าตัวติดกันแทบตลอดเวลาเห็นคุณแม่ที่ไหนก็ต้องเจอลูกสาวด้วยตลอดมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาบ่อยๆแล้วถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมานั้นนางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกับเควัฒนาซึ่งบรรยากาศภายในงานนั้นก็เป็นอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะมีแขกมาร่วมเป็นสักขีพยานรักมากมายซึ่งรวมไปถึงแอฟด้วยที่ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องสาวคนสนิทอย่างจั๊กจั่นโดยงานนี้แอฟนั้นเดินทางไปพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวนั่นเองค่ะต่อมาแอฟก็ได้มีการโพสต์ภาพตัวเองคู่กับบ่าวสาวพร้อมทั้งเขียนคำอวยพรขอให้จั๊กจั่นนั้นมีความสุขในชีวิตคู่อย่างนี้ตลอดไปช่างเป็นคำอวยพรที่สุดซึ้งเสียจริงเลยล่ะค่ะอ่านแล้วยิ้มตามเลยโดยแอประบุว่ายินดีด้วยนะคะขอให้น้องสาวที่น่ารักมีความสุขในชีวิตคู่อย่างนี้ตลอดไปจากนั้นจั๊กจั่นก็เข้ามาตอบกลับว่าขอบคุณมากๆนะคะพี่แอฟดีใจมากๆค่ะที่พี่แอฟมาและอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ถือว่าเป็นเบื้องหลังสุดอบอุ่นเลยก็ว่าได้ก็คือโมเมนต์ที่ทั้ง3คนนั้นกำลังพูดคุยด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วมือของแอฟนั้นก็โอบเอวของสาวจั๊กจั่นเสมือนว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆเลยซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาชื่นชมในความสวยของแอฟและอวยพรจั๊กจั่นกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ